กาฬสินธุ์จัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดและแก้ไขปัญหายาเสพติดรองรับประมวลกฎหมายยาเสพติด วันที่ 17 สิงหาคม 2567 เวลา 09.30 น.ที่ห้องทศพรโรงแรมริมปาว อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ นายธนภัทร ณ ระนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดและแก้ไขปัญหายาเสพติดรองรับประมวลกฎหมายยาเสพติดครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมด้วยนายวิรัตน์ ศรีมงคล ผู้อำนวยการสำนักคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ พันตำรวจเอกสมบุตร พันขาม นายภูริบูลย์ ไกลวรรณาโรจน์ นางสาวจริยาวาสไปรยาการ การอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วม 300 คนประกอบด้วยอาสาสมัครคุมประพฤติที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่จำนวน 270 คน ผู้สังเกตการจำนวน 13 คน วิทยากรและเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติจำนวน 20 คนโดยกิจกรรมในโครงการดังกล่าวประกอบด้วยการบรรยายและการแบ่งกลุ่มเพื่อฝึกปฏิบัติตลอดทั้งวันทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนายวิรัตน์ ศรีมงคล ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่ากรมคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินโครงการอาสาสมัครคุมประพฤติโดยการนำภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขฟื้นฟูติดตามดูแลช่วยเหลือให้คำแนะนำผู้กระทำผิดในชุมชนให้สามารถกลับตนเป็นคนดีของครอบครัวและอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างปกติสุขปัจจุบันสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์มีอาสาสมัครคุมประพฤติเป็นผู้ซึ่งอธิบดีกรมคุมประพฤติแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ช่วยเหลือพนักงานคุมประพฤติตามพระราชบัญญัติคุมประพฤติพ.ศ. 2559 จำนวน 176 คน นับเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญในการสนับสนุนให้ภารกิจกรมคุมประพฤติให้บรรลุเป้าหมายเชื่อมโยงผู้กระทำผิดเพื่อให้กลับคืนสู่ชุมชนอันจะช่วยลดช่องว่างระหว่างผู้กระทำผิดและสังคมจึงมีความจำเป็นต้องส่งเสริมความรู้เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อให้เป็นผู้ช่วยเหลือพนักงานคุมประพฤติได้อย่างมีประสิทธิภาพสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการสรรหาและแต่งตั้งอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อเพิ่มจำนวนอาสาสมัครคุมประพฤติให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีเป้าหมายในการสรรหาอาสาสมัครคุมประพฤติจำนวน 1,520 คน ปัจจุบันมีผู้สนใจและสมัครเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติจำนวน 1,474 คน นายธนภัทร ณ ระนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติครั้งนี้ ทางกรมคุมประพฤติได้ให้งบประมาณมาจัดฟื้นฟูอบรมที่ได้แต่งตั้งใหม่ให้มารับความรู้ดำเนินการเกี่ยวกับการแก้ไขและฟื้นฟูปัญหายาเสพติด เพราะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์มีปัญหายาเสพติดอยู่ในระดับที่รุนแรงเหมือนกันทางผู้อำนวยการคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เริ่มจากอาสาคุมประพฤติ100 กว่าท่านมาเป็นพันกว่าท่านเพื่อดูแลจำนวน 1,584 หมู่บ้านเจ้าหน้าที่คุมประพฤติก็น้อยจำเป็นต้องอาศัยอาสาคุมประพฤติเป็นหลักอาสาคุมประพฤติรุ่นก่อนๆท่านก็มีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ช่วยขยายผลให้ขับเคลื่อนและให้อาสาคุมประพฤติสามารถเรียนรู้กับกฎหมายต่างๆช่วยเหลือประชาชนผู้ปกครองจะได้สบายใจเพื่อให้คนที่ผิดพลาดและพลาดพลั้งจะได้กลับมาเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป
ทาง
ภาพรวมนะ
กรมคุมประพฤตินะครับ ได้ให้งบประมาณสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์มาจัดฟื้นฟูอบรมพวก อาสาสมัครคุมประพฤติที่ได้แต่งตั้งใหม่นะครับ ให้มามีความรู้ในการดำเนินการเกี่ยวกับการแก้ไขและฟื้นฟูพวกเกี่ยวปัญหายาเสพติดนะครับ เพราะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยปัญหายาเสพติดก็ถือว่าก็อยู่อันดับที่ รุนแรงเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ทางกรมคุมประพฤติและก็ผู้อำนวยการสำนักคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์นี้ได้ เพิ่มอาสาสมัครคุมประพฤติ จังหวัดกาฬสินธุ์จาก100กว่าท่านมาเป็น1,000กว่าท่านนะครับ ตามเป้าหมายเพื่อดูแล จังหวัดกาฬสินธุ์ที่มี 1,584 หมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ 1,400 ก็เหลือ100กว่า หมู่บ้านที่จะต้อง ดูแลกันต่อไปนะครับ เพราะว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยถ้าเกิดอาสาสมัครคุมประพฤติไม่มาช่วยนะครับ ปล่อยแต่พนักงานคุมประพฤติซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย จะไม่ไหวนะครับ เพราะว่า 1,584 หมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ก็น้อย ก็ต้องใช้อาสาสมัครคุมประพฤตินะครับ วันนี้ก็ได้พบปะอาสาสมัครคุมประพฤติรุ่นก่อนๆก็ซึ่งท่านก็มีจิตอาสานะครับ ที่จะช่วยเหลือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็อยากให้ทาง กรมคุมประพฤตินะครับ โดยเฉพาะสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยช่วยขยายผลนะครับ ให้ขับเคลื่อน แล้วก็ให้อาสาสมัครคุมประพฤตินี่ สามารถสู้กับกฎหมายต่างๆ ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองจะได้สบายใจนะครับได้อยู่ที่สามารถให้ คนที่ จะผิดเราก็เรียกผิดพลาดถ้าเกิดพลาดพลั้งนะครับ ให้กลับเป็นพลเมืองที่ดีในสังคมต่อไปนะครับ ก็ขอให้โครงการนี้ก็จัดวัตถุประสงค์ด้วยสำเร็จลุล่วงนะครับ ก็ขอบคุณครับ
ข่าวทีวี news24 กาฬสินธุ์สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวอนงนาสาธรรายงาน